เข่าซ้ายเสียบแสนเก่งเจอ 1-2 ขึ้นมาแข้งซ้ายครับเข่าซ้ายเสียบอีกแล้วครับ เดินเข้าหาครับเอาแล้วครับ แข้งซ้ายครับทางด้านของแสนเก่งครับคาเล็บถึงกับถอยครับคาเล็บนี่ถอยร่นเลยครับแสนเก่งตามบทเข้าไปเข่าซ้ายเสียบครับแสนเก่งหมัดซ้ายครับแสนเก่งหมัดซ้ายตรงเข้าไปค้ำเอาไว้ครับค้ำเอาไว้ไล่แขนมาครับจัดระเบียบให้เข้าที่จัดให้เข้าที่แล้วจะเล็งกำแพง เจอพลิกครับ ยักหงายเลยครับ พลิกเมียเสียท่าเลยครับผมจังหวะนี้ครับ เดินบทเดินบี้เข้าหาแสนเก่งแข้งซ้ายสูงครับแสนเก่ง แข้งซ้ายมาครับทางด้านของคาเล็บขวาลำตัวครับคาเล็บแสนเก่งเดินบทเข้ามาทีขวามาถีบซ้ายมาครับยันเอาไว้ มาครับจะขึ้นบันเซียนครับทางด้านของแสนเก่งเอาหมัดมาครับคาเล็บเสียบเข้าไปครับ ก็มาเสียบลงไปนั่งเครงดีกว่าครับทิ้งตัวดีกว่าครับทางด้านของคาเล็บบอก ทิ้งแบบนี้กรรมการเลยไม่นับครับ จังหวะนี้เข้ามาครับค้ำเอาไว้หนีบเอาไว้ครับหนีบอ่ะไล่แขนครับไล่แขนอ่ะกรรมการอย่าบังครับกรรมการบังครับแข้งซ้ายขึ้นบันเซียนครับจากทางด้านของแสนเก่งครับ